ฮัลโหลวันนี้เช้านี้นะคะ เราจะไปดำน้ำดูปลาซาดีน แล้วก็เต่ากันนะคะ เดี๋ยวเราเดินออกมาจากที่พักไปที่ชายหาดปังซามาบีชนะคะ อันนี้ก็
อะไรบังปลาม้าบีด
ก็มันชื่อปังซามาบีช
อ๋อปังซามา
ใช่ปะวะ ใช่แหละ
นึกว่าบังปลาม้าบีด
อ่า นี่ ระหว่างทางที่เราเดินนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
เวลาขนมปังอีกแล้ว
นี่ ที่นี่น่าจะชอบกินขนมปังแบบนี้นะคะ เจอหลายร้านแล้ว แล้วก็ที่นี่ชอบกินไก่ทอด อีกอย่างหนึ่ง
ขายไก่ทอด
เขาชอบกินหนูถามแล้ว
เหรอ
เออ ร้านน่ารักจัง ไก่ทอด เห็นไหม จะมีร้านไก่ทอดแบบนี้ ตอนนี้เราถึงตรงที่จุดดำน้ำแล้วนะคะ เรามีไกด์ชื่อแพทริก นี่คนนี้ กำลังพาเราไป ว้าว ฮาราเรากำลังจะลงน้ำแล้ว นี่นะคะ ว้าว โอ้ย อ้วนรอด้วย ถ่ายให้หน่อย ถ่ายหันมามั่ง
อันนี้ ครับตอนนี้กำลังจะปล่อย <laughs> จะปล่อยสัตว์สงวนลงสู่ธรรมชาตินะครับ ตามเอ่อให้กลับสู่ บ้าน บ้านของเขานะฮะตอนนี้กำลัง ดีใจอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ยิ้มอยู่เลยครับ นี่ตั้งชื่อว่า น้อง พยุง
ลึกแล้วนะตรงไหน
อุ้ยพูดได้ด้วยนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าแสนรู้ขนาดนี้
ต้องทำแบบเหมือนพยูน
<laughs> เอาเอาไป
Yeah, very good, yeah.
นะครับ
<laughs> Sardine is near around is here. Oh. ตอนนี้กำลังเดินกลับที่พักแล้วนะคะ เพราะว่าเราดำน้ำดูปลาซาดีนดูเต่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางก็ บอกไอ้ที่ชอบกินขนมปัง กินอาหาร local ของฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือจานเขาสวสวมถุงมาเลย
ไก่
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องล้างให้กินแบบนี้ไปเลย เกคู่ใน
สุไก่ข้าว
อ่า
อ่าเดี๋ยวแกะกันดู ข้าวเหนียวหรือข้าวข้าวสวยนี่แหละข้าวสวยแล้วมั้ง
ว้าว
ข้าวเหนียวมั้ง
อ๋อ โอเค
ข้าว
เป็นข้าว ข้าวสวยนี่แหละ แต่ของเขาจะเหนียวกว่าบ้านเรานะคะ
อันนี้แกงมูลิง
โมนิก้าอะไรนี่แหละ
มูลิงกา
มูลิงกะ
มูลิงกา
Moringa.
มูลิงกา
มูริงกะ
Moringa.
โอเค
เอ่อมูลิงกา with coconut
โอเค
เหมือนเนี่ยแกงฟักทองอันเนี้ยที่ใส่กะทิอ่ะ
Just keep like
Like that.
yeah, careful, careful. I
โอเค
uh, baby.
โอเค
Love ya.
นี่
ไอเนี้ยน่าจะเหมือนแกงเลียง
อ่า same like แกงเลียง
อะไร ดูใบดิ
Liking?
Linda manok.
โอเค
มูลิงกา
มูลิงกะ
Ah, Ninda lagi ko rin na Ninda.
Manok.
โอเค
Mura man sila na Asian ra ba yay?
Wow.
ขอชิมหน่อย อืม
นี่นะคะ ต้องใส่เป็นซอส นี้ด้วย อืม อร่อย แล้วก็ เออคลุกข้าวมันเหมือนซอส ซอสฝาเขียวบ้านเรา รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยครับ
ออกจากที่พักแล้วนะคะ ที่พักมาส่งเราที่ bus stop เพื่อไป
กับเซบู
ใช่ไหม ไปไหนนะ
ไปเซบูเซบู
เออ ไปซีบูนะคะ
แต่ถ้ารถเต็มนี่มัน
อันนี้เป็น bus stop นะคะ เพื่อรอรถบัสไปซีบู ก็
เออเออเออขยับได้ไหม
อยู่บนรถบัสที่กำลังเข้าเมืองซีบูแล้วนะคะ ค่าตั๋วคนละสองร้อยเก้าเปโซ ระหว่างทางที่เดินทางนะคะ ก็จะมีเหมือนคนขึ้นมาขายของขนมขบเคี้ยวให้เราได้ซื้อกินด้วย นี่ค่ะ การันตี ถึงแล้ว South Bus Terminal ที่ Cebu City มาเอากระเป๋ากันค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาจาก South Bus Terminal แล้วนะคะ ออกมาเดินเล่นข้างนอกก่อน แล้วก็ว่าจะหาอะไรกินแถวนี้ ก่อนที่จะไปสนามบินนะคะ นี่ไงเธอ มี City Mall ตรงนี้
ลูกชิ้นปลานะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ มันไม่เห็นหน้าหนูเลย มาทางนี้ดิเร็ว มันก็คือลูกชิ้นปลาทอดใส่น้ำส้มสายชู อืมลองกินดิ มันมีเหมือนสาหร่าย มีไชเท้าดอง มีแบบอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่เป็นลูกชิ้น
เนี่ยร้านร้านนี้ก็ได้ ไหน
ขยับมือเนี่ยเดี๋ยวมา
พอดิ เธอซื้อดิ
แกะไปถนัดปะ
แกะก่อน
มันก็เป็นไง
ไก่ทอด ร้อน
นิดเดียวพอ
อืม ตอนนี้นั่งรถสาย ศูนย์หนึ่ง เค นะคะ เป็นเหมือนรถเมล์ที่ฟิลิปปินส์เพื่อไป เซตเอ็ม City ไปต่อรถเข้า airport นะคะ นี่
ผมเลย
นี่ค่ะ เป็นรถแบบนี้ สาย ศูนย์หนึ่ง เค อ๋อ
Receive purchase of three thousand pesos. One one nine twenty twenty-three.
Hi sis! Gusto mo ba lumabas ang mas natural mong ganda? Yung hanap mo ba ay makinis at manakutis porselanang mukha? Sis,
เราอยู่ที่ห้าง เอส เอ็ม City แล้วนะคะ ที่เป็นจุดต่อรถไป airport นี่ เนี่ยมันถูก ถึงสนามบินเซบูแล้วนะคะ รอเวลาขึ้นเครื่องเพราะเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ มะนิลา เช้านี้อยู่ที่สนามบินที่มะนิลาแล้วนะคะ เมื่อคืนเรานอนตรงนี้ <laughs> เพราะเครื่องมาถึงตอนตีสาม นี่ สามที่นอน ก็กำลังอาบน้ำเตรียมตัวไปเที่ยว last day ที่ฟิลิปปินส์เราเลือกไปเที่ยวที่ Makati นะคะ สัก สองสาม ชั่วโมง แล้วก็จะต่อเครื่องไปที่สิงคโปร์ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ Makati มีอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ย่าน Makati แล้วนะคะ ที่แรกที่เรามาก็คือร้านคาเฟ่นี้ The Commune นี้นะคะ ป้า ใช่ได้ค่ะ ไปเลย เข้าไปสิ ว้าว สดชื่น ไอซ์ทีของเขาเหมือนชามะนาว แต่เหมือนเขาใส่น้ำส้มด้วย อร่อยดี สดชื่น ส่วนอีกแก้วหนึ่งที่สั่งมาเป็นช็อกโกแลตเย็น เหมือนกินนมช็อกโกแลตไทยเดนมาร์ก ข้าวมาแล้ว นี่นะคะ เติมข้าวได้ไม่อั้นด้วย จานสีเขียวนะ จะเติมข้าวได้ไม่อั้นสำหรับคนนี้ มาดูกันว่าจะเติมกี่รอบนะคะ
จำได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนกัน โอ้เฮือ
นี่ ตักข้าว
เด็ด
ว้าว จะอิ่มไหมคะอีกแค่เถอะแค่รอบเดียวเอง
จุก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 
โอ้เติมให้เยอะตามเติมได้ไม่อั้นนะคะนั่งกินทั้งวันก็เติมได้ไม่อั้น
จุกจุกไปเลย
อยาก ถึงแล้ว อ๋อ ไม่สิ เธอมันอยู่ก็เที่ยวถึงประมาณ บ่ายสองกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเช็คอินที่สนามบินเตรียมตัวไปสิงคโปร์ ตอนนี้เข้ามาใน gate แล้วนะคะ เตรียมรอ boarding pass แล้ว จบทริปฟิลิปปินส์แล้
อ้าวเฮ้
ว เฮ้ เจอกัน
เจอกันที่
ที่ สิงคโปร์
สิงคโปร์